อ่ามา
อ่ะมึงมีรูป สมมติเป็นรูปอย่างนี้อ่ะ อันนี้คือ
รูปไงนะ
อันนี้คือบริเวณที่มึงกระทำคือมึงกระทำที่00แต่มึงสนใจ
เดี๋ยวนะหนึ่งต่อสองเนี่ยมันคือฐานรากแผ่ใช่ไหม
ลากแผง
มันเป็นตัว สี่เหลี่ยมใช่ไหม
มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วสมมติว่ามึงทำเนี่ยมึงกระทำที่ datum เท่ากับศูนย์แต่มึงสนใจที่ระยะ20
อ่ะฮะ20
อ่า
อ่ะตรงนี้คือศูนย์เนาะ
อืม
อ่ะอันนี้คือศูนย์กูสนใจที่ข้างล่างนี้20
อ่า สนใจที่20มึงก็ลากเส้นตรงนี้มา
เป็นตรงนี้
อันนี้คืออ่ะมัน20ใช่ไหมเพราะมันความลึกของมันคือ20
อ่ะอันนี้คือ20
ส่วนหนึ่งกับสองก็คือ มึงจะรู้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อันนี้หนึ่งอันนี้สองเหรอ
เออประมาณนั้นก็ได้เป็นประมาณแบบอันนี้ ไม่รู้ว่าที่ไหนคือหนึ่งที่ไหนคือสองอ่ะ น่าจะไอ้ที่นี่หนึ่งไอ้ที่นี่หนึ่งไอ้ที่นี่สอง
อ่ะโอเค
ไอ้ที่นี่หนึ่งไอ้ที่นี่สอง
โอเค แสดงว่าข้างล่างนี้ก็ต้องเป็น10อะดิ
อ่าใช่ถูก
ก็ต้องบวกความลึกตรงนี้เหรอ
เชี่ย
อันนั้นไม่ใช่ อันนี้คือแรง
แล้ว
แรงลง
หนึ่งสองงี้
อันนี้ TOD
อืม
อันนี้ TOD
แล้วกูก็ได้เป็นอย่างนี้เลยปึ๊บ
อันนี้
แล้วเราไม่ต้องบวกความสูงเหรอ
อืม แล้วไอ้นี่ก็ไอ้ที่นี่สมมติว่าไอ้ที่นี่ยาว
ไม่
b ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่สูงนี่นะ
อืม
ไอ้นี่ก็ไอ้ที่นี่ก็ยาว b เท่ากัน
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือแรงกดนะ
สมมตินี้ยาวสมมติอันนี้ยาว10
อันนี้คือพื้นที่ที่กด
ยาวสิบ
อ่ะ
คือพื้นที่
อ่ะสิบไอ้ที่นี่ก็10เหมือนกัน
แล้วก็มีนี่ถ้าเป็น
อ่ะปึ๊บอันนี้
มันจะมีตั้งไว้
20ใช่ไหม
อืม
นี่ก็10
ปั๊มลงไป
อืม
10
อ่าแล้วด้านข้างก็ทำเหมือนกันไอ้ตรงด้านข้างนี้
อืมด้านข้างมา
ด้านข้าง
ด้านข้างมาปึ๊บปึ๊บงี้
ก็มีวิธีลงมา
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย
ด้านข้างแบบเนี้ย เออ
อ่ะมันก็จะต้องเป็นทรงวันนี้
ด้านข้างก็เชื่อมกันนั่นไงเชื่อมกันนี่มึงก็เชื่อมกันนี้
แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ได้เหมือนกัน
ความสูงต้องบวกกัน
เพราะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ไม่ต้อง
ต้อง
สนแค่ตรงนี้พื้นที่
นี่ปุ๊บ
ความสูงเรา
เนี่ยอันนี้ 20
สนใจฐานที่สนใจ
อืม
เนี่ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้ก็จะแทงออกมา
อ่า
ปืดมาอย่างนี้ใช่ไหม
ได้แหละไม่เป็นไรก็ได้
มันเข้าใจรูปที่กูว่าหรอ
ผมเข้าใจอยู่
ไอ้เส้นแดงเนี่ยมันคือแนวนี้
อ่าใช่
เส้นแดงก็คือแนวนี้แล้วมันก็แทงออกมา
อ่า อ่าเอาประมาณนั้นก็ได้ รูปไม่ต้องสนใจก็ได้อ่าแล้วมันก็เหมือนกันสมมติว่ายาวนี่อ่ะยาวสัก
อ่า อ่า ยาว10เหมือนกันนะ
อ่ะ10อ่ะ10เหมือนกันก็ได้อ่าอันนี้ก็ทำเหมือนเดิม
นั่นก็กลายเป็นว่า10 10
แต่จริงๆมันอยู่ด้านหน้าเดียวกันไงพวกที่เนี่ยแต่ไม่ได้ว่าอย่างนี้เหมือนกันแหละ
อ่ะฮะ ที่นี่ก็จะเป็น10เหมือนกัน
อ่าใช่ แล้วสูตรของ
ก็กลายเป็นว่า 30คูณ30
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรของมันคือเดลต้า V
ส่วนนี้คือเดลต้า v
เอ้ยก็ใช่นี่หว่าเฮีย
เท่ากับ
P แรงที่กระทำส่วนด้านบน แรงที่กระทำส่วนข้างบนส่วนด้วย10บวก10บวก10คูณกับ10บวก10บวก10ตรงนี้เออเมื่อกี้มันถูกแล้ว
อ๋อ
อันนี้นะสมมติเนี่ยอันนี้สมมติกูยาวเป็น b ใช่ไหมอันนี้คือจะเป็น b ไอ้ที่เนี่ยอันนี้สูง
อืม
h อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง 1กับ2อันนี้ก็
อ๋อ
h ส่วน2อันนี้ก็ h ส่วน 2จะรวมกันเป็น
มันก็คือด้านนี้บวกความลึกได้เลย
h ใช่ บวกความรู้ได้เลยใช่
ว้าว
อีกหนึ่งก็เป็นสมมติว่าไอ้ที่นี่ยาว l ก็เป็น l บวก h ได้เลย
b หนึ่งบวก h หนึ่งแล้วกัน
นั้นก็ได้
กับ b สองบวก
b 2
h สอง
h h h เดียวกันเลยมี h เดียว
มี h เดียวเหรอ
เออดี เพราะ h มันคือความลึกนี่ไง
อ๋อ
h มี h เดียว
โอเคโอเค
แค่นี้แหละจบละ แต่กูไม่แน่ใจว่าที่นี่เป็นเดลต้าหรือสามเหลี่ยมเออความคิดกูมันคือสามเหลี่ยมด้วย
อันนี้มันคือเดลต้า มันคือเดลต้าซิกมาวี
เออถ้าความคิดกูนะแต่จางยังไม่ได้เขียน
เดี๋ยวกูไปดูของกูแป๊บนึง
ได้แค่นี้แหละ